ดาวโลกอันยิ่งใหญ่ นภาอันกว้างขวาง ธรรมชาติอันสวยงาม ดอกไม้ที่เบ่งบาน ตัวเมืองที่มีผู้คน แต่ทำไมกูต้องเจอไอ้เชี่ยนี่ นำเสนอตอน พี่อ้วนรูปหล่อในห้องสมุด
อันนี้กำลังทำอะไรอ่ะพี่ พี่อ่านสองอันเลยเหรอ
ชักว่าวมั้งค่อยหา มีหนึ่งไม่บอกเลย
พี่จะเปิดค้างไว้แบบนี้จริงเหรอครับ พี่
แล้วก็ให้คนหนึ่ง
หรือพี่อ่านสองอันเลย หรือพี่กำลังอ่านอยู่ มองสองตา
ตาซ้ายอ่านหนังสือส่วนตาขวาอ่านโทรศัพท์
อุ้ย พี่ไม่มองอย่างนี้เหรอ
อาฝึกดีๆก็สามารถทำได้ น้องก็ทำได้เหมือนกันนะ
ทางวิเศษจริงเลยครับ
เออนะไม่มีใครว่าทำหรอก
ผมก็ชอบอ่านหนังสือครับหนังสือโป๊
ใครก็ชอบอ่านนะ
โอ้ย
ใช่ใครๆก็ชอบ
เขาแยกตาขวาได้ พี่เป็นมีคลื่นไหมครับ
ไม่มีหรอก
อุ้ย
ไม่มีคลื่นแล้วก็ไม่มีสิทธิ์หรอกครับ นี่ไง
เอายังอ่านไม่จบเหรอครับ อันนี้ศึกไหนนะพี่
เออนี่มันช่วงเรเวอรี่ต่างหาก
ถูกไหม
ริเวอรี่คืออะไรครับ
ก็คืองานประชุมโลกไงล่ะ
โอ้
ครูบอกว่าให้ห้องสมุดจะได้เรียนรู้และเลิกติดโควิดมา
งานประชุมโลก มา
อะไรมันจิ้มจิ้มไปไงถูกเลือก
หนึ่ง สอง สาม
ได้นะเรียบร้อยมึงโดน
ให้น้องเขียนคำว่าตัวเองผิด100คำ
มึงโดนอีกรอบนึงรางวัล รางวัลครับ
ให้สิทธิ์เป็นคน ลงโทษคนอื่นได้ตามใจชอบเลย
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยลงโทษคนอื่นตามใจชอบ
ตามใจชอบเลยเหรอ
อือฮึถ้าใครโดนอีกอ่ะ
โอ้ย
ดีป่ะ
แต่ถ้าตัวเองโดนเองก็ต้องลงโทษตัวเองด้วย
อ่า เอาเลย เอาเลยลงโทษตามใจชอบ
ผมไม่อยากทำเลยอ่ะ
ให้เขาให้วิดพื้น10 ทีเลย นะ
วินพื้นสิบสี่เลย
พี่ไม่เกี่ยวนะพี่ไม่ได้เล่นด้วย
พี่เป็นคน พี่เล่นด้วยพี่ต้องเกี่ยว
แล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะ
อ่า พี่ดูเล็บเหรอครับ พี่เคยโมโหไหมพี่อ่านอะไรเยอะ พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
ถามว่าคนตายแล้วยังจะสามารถพูดได้อยู่หรือเปล่า
คนตายไปแล้วสามารถพูดได้อยู่หรือเปล่า ทฤษฎีนี้ช่าง
ยาว
อ๋อเจ๊ว่าเธออยู่มปลายนะ ถ้ามปลายตรงนี้มันจะแข่งเป็นช่วงพักแทนอะ
ใช่ ใช่ผมอยู่ม.6 ครับ
ใช่
โกหก
ไม่ใช่มันอยู่ม .5
พวกนายอยู่ม.5 ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับพี่ ดาวอาจจะหักเหนะครับ
เพราะนายยังไม่ได้ไปปักดาวเพิ่มใช่ป่ะ
อุ้ย พี่รู้ได้ไง แล้วคนนั้นมี6ดาวมี3ดาวพี่
คนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยปักดาวเพิ่มกันทั้งนั้นนะ
โอ
แต่ผม้ปักใจกับเขาไปแล้วอ่ะผมต้องทำไง
ย ถามพี่ครับ พี่สะดวกตอบกับเขาหรือเปล่า
พี่ครับพี่ครับ
ถามเลย
ถามเลย
ถามเลย เขาได้ยินอยู่
พี่เบื่อไอ้นี่ไหม
เบื่อ
เบื่อกูดูทรงนี้ไม่ตอบเบื่อ
เบื่ออุ้ย เขาจะไม่พูดหรอกเขาจะพูดเบื่อมึงอะมา <coughs> พี่เรียนอยู่ห้องไหนครับเนี่ย
ห้อง8
สายอะไรครับ
การงาน
การงานเขาให้ปลูกผักไหมพี่
อือฮึ
แล้วผักพี่นี่มันมี 4M ไซเลมไหมครับ
เดี๋ยวพี่เอานี่ไปเก็บก่อนนะ
โอเคครับผม
เดี๋ยวรอ
พี่อยากไปไหนนะครับ
เอาหนังสือไปเก็บไม่โดนหน้าฝากบลูทูธหน่อย
โอเคครับผม
เดี๋ยวไปรีบกลับอะ
เดี๋ยวผมเอาไปขาย
อยากไปขาย
เหี้ยเมื่อกี้กูถามว่าปลูกผักนี่มีไซเลม 4M ไหม
โอ้โห นาโชว์
บ้านแน่
ไม่ต่อตู้
กูบอกไปแล้วพี่ครับทำไมพี่มานั่งคนเดียว
เพราะเวลาอ่านหนังสือการ์ตูนมันจะมีผู้มาก่อกวนเลยดิ
ผมก่อไหมพวกผมก่อหมดเลย
ก็ก่อกวนอยู่
เจ็บอ่ะเนี่ยผมสั่งมาชวนคุยเลย เจ็บใจ
แล้วขอบคุณที่ชวนคุย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
พี่เหงาอ่ะ
โอเค
ในห้องพี่โดนแกล้งไหมเนี่ย
ไม่
พี่แกล้งคนอื่นไหมเนี่ย
ไม่
พี่อยู่คนเดียวเหรอ
ปกติ
ในห้องอะ
มีเพื่อนตามปกติ
เพื่อนพี่อยู่ไหน
อยู่ที่ห้องกันหมดอะแต่พี่ชอบมาหมกตัวห้องสมุดเพราะมันเปิดแอร์ไว้อะ
โอ้หมกตัวหมกตัวเลยเหรอพี่ใช้คำว่าหมกเลยเหรอ
หมกตัว
โอ้
ผมเดี๋ยวผมก็มาเจอพี่ทุกวันอ่ะ บางวันอาจจะไม่เจอเพราะผมไปตีหลีครับ
พี่ครับพี่เบื่อไอ้นี่ไหม
มึงถามมันแล้วอีกรอบเลย
เขาไม่ตอบกูแล้วไง
เขาไม่เขาเบื่อไง จบ
กูจะเลือกตำบล ตำบลตะบาน
ไม่สามไร่
พี่เคยมีพวกความรักอะไรอย่างงี้ไหม
เออไม่ซะหน่อย
มันก็มีนิดหน่อย อาจจะแบบไม่ได้ใช้ชีวิตจริง อาจจะแบบในการ์ตูนในหนังสือเงี้ยที่เขาไม่มีตัวตนบนโลกอ่ะ พี่อย่าเป็นวิญญาณนะ
พี่ดูเหนื่อยนะ
เออไม่มีอะไรหรอก
ปกติพี่ซื้อหนังสือการ์ตูนไหม หรืออ่านอย่างเดียว อ่านเถื่อนอย่างเงี้ยพี่
ดูหน้าผมดูหน้าผมคิดว่าผมหล่อไหม
ก็หล่ออยู่อะ
อะ ผมกับพี่ใครหล่อกัน ครับ เนี่ยเรื่องหน้าตาผมอาจจะหล่อกว่าแต่เรื่องจิตใจพี่หล่อกว่าครับ
เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงครับ
เพราะผมมันหมกมุ่นครับ
แต่กูมึงไม่กดอ่ะไอ้เหี้ยเงียบ
เรียบร้อย
พี่จริงๆแล้วผมเป็นเกย์นะ เรื่องจริง ผมชอบผู้ชาย ผมชอบพี่ด้วย
ไม่ชอบเลย
โอเคครับพี่ไม่ชอบผมผมรู้ละ อ่ะพี่เรียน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 ครับ
เสียใจด้วยนะ